สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด ที่ 2.5 นะคะ 2.5 การบวกจำนวนเดียวกัน นักเรียนดูนะคะ เราเรียนถึงนี้นะ วันนี้ตัวชี้วัดที่คุณครูจะสอนนะคะ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการบวกจำนวนเต็มบวกที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 10 นะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน 10 นะคะอ้าวนักเรียนมาดูว่าโจทย์เขาสั่งอะไรเรานะคะ เขาบอกว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แสดงการบวกของจำนวนที่เท่ากัน คำว่าแสดงการบวกของจำนวนที่เท่ากันคืออย่างนี้ค่ะ อันนี้นักเรียนดูนะคะ 1 2 หมายความว่ามี 2 อัน และกลุ่มนี้ก็เหมือนกันก็มี 1 2 แปลคำว่าจำนวนที่เท่ากันก็แปลว่า มีส้อมอยู่ มีช้อนส้อมนะ มีช้อนกับส้อมอยู่นะคะ เหมือนกันแบบนี้ 2 คู่นะคะ ตัวเลขที่เขาแทนก็แทนด้วย2บวก2ก็เอามาจากรูปนี้นั่นเองนะคะ2บวก2ก็อีกอันนึงก็เอามาจาก ด้านหลังนะคะ คราวนี้ทั้งหมดทำไมถึงเป็น 4 เราก็มานับกันค่ะนักเรียน นับรวมนะคะ 1 2 3 4 ก็ได้ทั้งหมด 4 อันคราวนี้ไปดูโจทย์ข้อแรกของเรานะคะ โจทย์ข้อแรกของเราก็คือมีเด็กผู้ชายอยู่ 1 คน ใส่กางเกงสีน้ำเงินนะคะ นักเรียนดูนี่นะ เด็กผู้ชายอยู่ 1 คน1 คน ใส่กางเกงสีน้ำเงินนะ ส่วนเด็กผู้ชายอีก1คน เป็นคนละคนกันใส่กางเกงสีออกเหลืองๆส้มๆ ก็แปลว่าเวลาที่นักเรียนทำก็คือ1 1ก็คือแทนเนี่ย แทนคนที่ใส่กางเกงสีน้ำเงินหรือดำนี่นะคะ สีมันใกล้เคียงไม่รู้น้ำเงินหรือดำดำนะอ้าวแล้วคนที่2ก็1คนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเท่ากับ เราก็นับสิคะ1คน2คน ข้อตอบเลข2ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ ข้อต่อไปข้อ 1.2 เป็นกล้วยนะคะ นักเรียนจะถามครูว่าโอนจะนับยังไงคะกล้วยนักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ว่ามันมีกี่ผลเนี่ยดูตรงขั้วเนี่ย1ผล2ผล3ผลเพราะดูตรงสีเหลืองดูยากมากเลย หรืออาจจะดูตรงจุดนี้ก็ได้ค่ะ1ผล2ผล3ผล1ผล2ผล3ผล เราก็ใส่เลข3ไว้ค่ะ ก็จะเป็น3บวก3เท่ากับ เราไม่รู้เท่ากับเท่าไหร่เราก็มานับกล้วยใหม่ค่ะ 1 2 3 4 5 6คำว่าเท่ากับคือเอามารวมกันแล้วก็มี6ผลค่ะ ผ่านนะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเองแล้วนะคะ นักเรียนมาดูข้าวโพดใส่อยู่ในอะไรกล่องสวยๆเนี่ยนะไม่รู้กล่องเรียกว่าอะไรนะมันสวยๆเนี่ย1ฝัก2ฝัก3ฝัก4ฝัก ข้าวโพดอันนี้มี4มานับกล่องที่2ว่ามีกี่ฝักนะคะ1 2 3 4ก็มี4เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะเอามาเขียนเอามาจากกล่องแรกก่อน ก็เลข4ก็บวกกับกล่องที่2เข้าไปค่ะก็มี4เพราะฉะนั้นเท่ากับก็คือทั้งหมดเราก็นับใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะทวนค่ะครูใช้ปากกาคนละสีนะเพื่อให้ง่ายว่าอันนี้นับใหม่อีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมดเท่ากับ8คุณครูก็เขียนเลข8โอเคนะคะสำหรับหน้านี้เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายนักเรียนมานับนะเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้นะคุณครูก็มาดูไม่รู้ขนมอะไรนับชิ้นกัน1 2 3 4 5จานนี้มี5นะคะ มี5ชิ้นคุณครูก็เขียนเลข5ไว้ก่อน จานที่2นับค่ะ1 2 3 4 5ก็ได้5ชิ้นเหมือนกันคุณครูก็เขียนเลข5ไว้ คราวนี้เวลาที่เราทำก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็เอาจานแรกไปเขียนก่อน5บวกด้วยจานที่2ค่ะ พอดีตัวเลขมันเท่ากันนะคะก็เขียนไป คราวนี้เราจะนับว่าทั้ง2จานเนี่ยมันมีขนมกี่ชิ้นก็นับค่ะ1 2 3 4 5รวมเลย6 7 8 9 10นับได้10ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปแล้วก็1กับ0เท่ากับ10ค่ะ โอเคนะคะเป็นอันว่าคณิตศาสตร์หน้านี้นะคะนักเรียนก็จะเสร็จนะคะหัวข้อเรื่องก็คือว่ายังไงคะ การเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกของจำนวนที่เท่ากันก็ตามนี้เลยค่ะนะคะ เอาล่ะคราวนี้หน้าต่อไปวันนี้คุณครูจะสอน2หน้านะคะ หน้าต่อไปยังคงเป็นเรื่องเดิมคือการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราเรียนนั้นเราจะไม่สามารถเรียน เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียนแค่ข้อ2ข้อแล้วรู้เรื่องนะมันจะต้องมีแบบฝึกหัดหลายข้อหน่อยแล้วก็แบบฝึกหัดก็จะมีโจทย์ที่แตกต่างกันไปนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนักเรียนมาดูจะมีจุดสีดำอยู่2จุดแทนตัวเลข2เลขแรก และจะมีจุดสีขาวอยู่ด้านล่าง2จุด1 2ก็แทนตัวเลขสีเขียวนี้ แล้วคำตอบต้องการอะไรคำตอบต้องการบอกโจทย์สั่งเราว่าให้เราหาผลบวก ผออาหาผอโอรอผลบวกบวกโจทย์ให้เราหาผลบวกหมายความว่ายังไง โจทย์ให้เราเอาจุดทั้งหมดเนี่ยมารวมกันว่ามีทั้งหมดกี่จุดเรามานับกันค่ะ อีกครั้ง1 2 3 4นับได้4นักเรียนก็ตอบ4ค่ะ ผ่านนะคะคุณครูจะทำให้ดูอีกแค่ข้อเดียวนะคะ มาดูจุดดำกันค่ะ1 2 3นับได้3ก็คือเลข3ที่โจทย์ให้มานี่นะคะ คราวนี้สีขาวด้านล่างค่ะ1 2 3นับได้3ก็คือเลข3ตัวที่2นี่ค่ะ เป็นที่มาของ3บวก3เท่ากับคราวนี้เท่ากับเท่าไหร่เรามาพิสูจน์กันค่ะ1 2 3 4 5 6เท่ากับ6ก็ตอบ6ค่ะ เอาละการบ้านเหลืออยู่2ข้อนะคะให้นักเรียนทำเองตามแบบที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้นี้นะคะและนักเรียนก็จะสามารถทำได้แล้วได้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแค่เพียง2หน้านะคะคือ 2.5 เรื่องการบวกจำนวนเดียวกันนะคะแล้วก็หน้าที่2ก็คือโจทย์เขาสั่งว่าให้หาผลบวกนะคะโจทย์เขาสั่งอะไรก็ต้องทำตามที่โจทย์สั่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูสุนารีครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ